พระธรรมเอเสเคียลบทที่ยี่สิบสอง พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย เจ้าจะพิพากษากรุงนี้ไหม เจ้าจะพิพากษานครแห่งการนองเลือดนี้หรือไม่ ฉะนั้น จงประณามพฤติกรรมอันน่าชิงชังของมัน และกล่าวว่า พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า กรุงที่นำหายนะมาสู่ตนเอง โดยทำให้มีการหลั่งเลือดและปล่อยตัวแปดเปื้อนมลทินโดยการสร้างรูปเคารพ เจ้ามีความผิดเพราะทำให้หลั่งเลือด และเจ้าแปดเปื้อนมลทินเพราะรูปเคารพที่ตนสร้างขึ้น เจ้านำจุดจบและอวสานมาถึงตัวเอง ฉะนั้น เราจะทำให้เจ้าตกเป็นเป้าของการดูหมิ่นของชาติต่างๆและเป็นที่เย้ยหยันของนานาประเทศ ทั้งบรรดาผู้อยู่ใกล้และผู้อยู่ไกลจะเยาะเย้ยเจ้า โอ้ กรุงที่เสียชื่อ และเต็มไปด้วยความโกลาหล ดูเถิด เจ้านายแต่ละองค์ของอิสราเอลใช้อำนาจบาตรใหญ่ทำให้เกิดการนองเลือด ในกรุงนี้ผู้คนดูหมิ่นเหยียดหยามพ่อแม่ของตน ในกรุงนี้ พวกเขากดขี่ข่มเหงคนต่างด้าว ลูกกำพร้าพ่อและหญิงม่าย เจ้าดูหมิ่นสิ่งบริสุทธิ์ของเราและทำให้สบาโตของเรามัวหมอง ในกรุงนี้ มีคนพูดให้ร้าย มุ่งทำให้โลหิตตก ในกรุงนี้มีคนที่กินเลี้ยงในสถานบูชาบนภูเขาและทำสิ่งที่ชั่วช้าลามก ในกรุงนี้ มีผู้ล่วงประเวณีกับภรรยาของบิดา ในกรุงนี้มีคนหลับนอนกับผู้หญิงขณะที่นางมีประจำเดือนอันเป็นเวลาที่เป็นมลทินตามระเบียบพิธี ในกรุงนี้ มีคนที่ทำเรื่องต่ำช้าสามานกับภรรยาของเพื่อนบ้าน ในกรุงนี้ บางคนทำให้ลูกสะใภ้เป็นมลทินน่าละอาย บางคนล่วงเกินพี่สาวน้องสาวร่วมบิดา ในกรุงนี้ มีคนที่รับสินบนเพื่อทำให้โลหิตตก มีเจ้าหนี้หน้าเลือดเรียกดอกเบี้ยอย่างขูดรีด ขู่กรรโชกเอากำไรเพื่อนบ้าน และพวกเจ้าหลงลืมเรา พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตประกาศดังนั้น เราจะทุบกำปั้นลงเหนือกำไรที่เจ้าได้มาอย่างไม่ยุติธรรม และเหนือเลือดที่เจ้าทำให้หลั่งนองในหมู่พวกเจ้า ในวันที่เราจัดการกับเจ้า เจ้าจะฝืนทนต่อไปได้หรือ มือทั้งสองของเจ้าจะยังเข้มแข็งอยู่หรือ เราผู้เป็นพระเจ้าได้ลั่นวาจาไว้แล้วเราจะทำตามนั้น เราจะกระจายพวกเจ้าออกไปท่ามกลางประชาชาติต่างๆและนานาประเทศ เราจะเผาผลาญความโสมมของเจ้า เมื่อเจ้าเป็นที่เสื่อมเสียในสายตาของชนชาติทั้งหลาย เจ้าจะรู้ว่าเราคือพระยาเวห์ แล้วมีพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย วงวานอิสราเอลกลายเป็นขี้แร่สำหรับเรา เขาทั้งปวงเป็นทองแดง ดีบุก เหล็ก ตะกั่ว ที่เหลืออยู่ในเตาหลอม พวกเขาเป็นเพียงขี้แร่ของเงินเท่านั้น ฉะนั้นพระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสว่า เนื่องจากเจ้าทั้งปวงกลายเป็นขี้แร่ เราจะรวบรวมเจ้าเข้าสู่เยรูซาเล็ม ดังคนรวบรวมเงิน ทองแดง เหล็ก ตะกั่ว และดีบุก เข้าสู่เบ้าหลอม เพื่อถลุงด้วยไฟอันร้อนแรง
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากอ่านอ่านพระคัมภีร์เอเสเคียลบทที่ ยี่สิบสอง นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไร และพระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ สามสิบ ครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า และเราแสวงหาคนหนึ่งในพวกเขาที่จะสร้างกำแพงและยืนอยู่ตรงช่องโหว่ต่อหน้าเราเพื่อแผ่นดินนั้น เพื่อเราจะไม่ทำลายเสีย แต่เราก็หาไม่ได้สักคนเดียว พี่น้องครับพระเจ้าได้เปรียบเทียบการพิพากษาของพระองค์ต่อกรุงเยรูซาเล็มที่เกิดขึ้นจากการกระทำความบาปของคนในเมืองนั้น พระองค์ทรงเปรียบเทียบการพิพากษาของพระองค์เหมือนกับกระแสน้ำที่ไหลท่วมท้นเมือง โดยไม่มีกำแพงกันน้ำ หรือไม่มีการอุดช่องโหว่หรือรอยรั่วที่กำแพง ถ้ามีกำแพงมีเขื่อนกันน้ำ และที่เขื่อนนั้นมีรูรั่วมีรอยแตก ถ้ามีการอุดไว้ใช่ไหมครับ น้ำก็จะไม่เข้ามาอย่างรวดเร็ว น้ำก็จะไม่ท่วมเมืองเยรูซาเล็ม เพราะว่ามีการอุดช่องโหว่ที่กำแพง หรือถ้ามีกำแพงที่แข็งแรงก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เมืองถูกน้ำท่วมได้ นี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าเปรียบเทียบการพิพากษาของพระองค์ ว่ากรุงเยรูซาเล็มนั้นไม่มีใครคอยอุดช่องโหว่ป้องกันน้ำที่จะไหลท่วมบ่าเข้าไปเลย ก็เปรียบเสมือนกับคริสตจักรนะครับ หรือบ้านเมืองหรือประเทศของเรานะครับ พี่น้องที่จะต้องล้อมรอบด้วยกำแพง และจะต้องมีการอุดช่องโหว่ที่กำแพงซึ่งเป็นกำแพงฝ่ายวิญญาณเราไม่ได้กำลังพูดถึงกำแพงจริงๆที่คริสตจักรจะสร้างหรือกำแพงจริงๆที่บ้านเมืองนี้จะสร้างแต่เรากำลังพูดถึงกำแพง ฝ่ายวิญญาณเราพูดถึงช่องว่างฝ่ายวิญญาณและเราพูดถึงการอุดช่องว่างเพื่อ ไม่ให้น้ำ หรือไม่ให้การพิพากษาของพระเจ้าไหล เข้ามาเร็วหรืออุดช่องโหว่เพื่อชะลอการพิพากษาของพระเจ้าต่อความบาปของเมืองเมืองนั้นหรือต่อความบาปของคริสตจักรนั้นๆและ อะไรล่ะที่จะ อุดช่องโหว่ของกำแพง เมือง กำแพงของคริสตจักรเพื่อจะชะลอการพิพากษาของพระเจ้าที่มาถึงเมืองเมืองนั้นหรือคริสตจักรนั้นๆได้ คนที่จะอุดช่องโหว่นี้เขาเรียกว่านักอธิษฐานวิงวอน นักอธิษฐานวิงวอนคือคนที่อธิษฐานเผื่อคนอื่นอธิษฐานเผื่อบ้านเมืองอธิษฐานเผื่อคริสตจักร เป็นนักอธิษฐานวิงวอนซึ่งอาจจะเป็นบุคคลหรือเป็นทีมนักอธิษฐานวิงวอนก็ได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคริสตจักรที่ทุกคริสตจักรจะต้องพัฒนา ทีมนี้ที่จะต้องมีทีมนี้คือทีมนักอธิษฐานวิงวอนเพื่อจะอุดช่องโหว่ ของกำแพง ในขณะที่ ผู้นำ และทีมงานกำลังทำสงคราม กับมารซาตาน โดยเฉพาะช่วงคริสต์มาสนี้ที่เรากำลังประกาศข่าวประเสริฐ แจกใบปลิวแจกบัตรเชิญเป็นพยานเพื่อจะบอกเล่าถึง ความหมายของวันคริสต์มาสให้กับคนในสังคมเรากำลังต่อสู้ ในสงครามฝ่ายวิญญาณเอเฟซัสบทที่หกได้บอกไว้ว่า เรากำลังอยู่ในสงครามเมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐเมื่อเรารับใช้พระเจ้าเรากำลังอยู่ในสงคราม กับมารซาตานเทพผู้ครองศักดิเทพและเราจะต้องมีนะครับแนวหลังนะครับทีมนักอธิษฐานวิงวอนเพื่อจะอุดช่องโหว่ นะครับมันจะคงจะมีช่องโหว่มันจะมีช่องทางที่มารซาตานจะแอบเล็ดลอดเข้ามา แต่ถ้าเรามีนักอธิษฐานวิงวอน นักอธิษฐานวิงวอนหรือทีมนักอธิษฐานวิงวอนของโบสถ์ก็จะปกปิด ช่องโหว่ไม่ให้ศัตรูแอบเล็ดลอดเข้ามาได้ นี่คือ ความจำเป็นของนักอธิษฐานวิงวอนเราจะต้องมีแนวหน้าที่เข้มแข็งและเราจะต้องมีแนวหลังมีทีมสนับสนุน ที่เข้มแข็งด้วยและคนที่เป็นนักอธิษฐานวิงวอนนั้นคือทีมสนับสนุนงานรับใช้ที่แข็งแรงที่สุดของคริสตจักร ที่โบสถ์ของเราก็มีทีมนักอธิษฐานหลายทีมด้วยกันนะครับแล้วก็อธิษฐานกันทุกวันเช้าตั้งตอนเช้านะครับอธิษฐานเผื่อกันและกันและเราก็จะต้องมีนักอธิษฐานวิงวอนที่อธิษฐานเผื่องานของคริสตจักรโดยเฉพาะ อธิษฐานเพื่อความรอดของคนซึ่งตอนนี้เรามีรายชื่อปฏิบัติการแอนดรูในทุกๆคริสตจักรของเราก็ขอให้นักอธิษฐานวิงวอนทีมอธิษฐานวิงวอนของคริสตจักรได้อธิษฐานเผื่อรายชื่อทุกรายชื่อเพื่อให้พระเจ้าเตรียมใจเขาที่จะมารู้จักกับพระเจ้าในวันอาทิตย์หน้าซึ่งจะเป็นวัน คริสต์มาสที่โบสถ์หลายโบสถ์ได้จัดขึ้นคนจะมาเชื่อเพราะเขาได้ถูกอธิษฐาน ให้พระเจ้าเคลื่อนใจเตรียมใจรดน้ำพรวนดินไว้เมื่อได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าในงานคริสต์มาสเขาก็จะตอบสนองและกลับใจใหม่และเชื่อพระเจ้านั่นก็คือความจำเป็นของนักอธิษฐานวิงวอน พี่น้องครับนักอธิษฐานวิงวอนหรือผู้ที่อธิษฐานเผื่อ งานของพระเจ้าจำเป็นมากพระองค์บอกบอกว่าพระองค์จะไม่ทำลายเมืองนั้นถ้ามีเพียงคนเดียวอธิษฐานเผื่อสวัสดิภาพของเมืองนั้นจำได้ไหมครับ พระองค์บอกบอกว่าจะมีคนอธิษฐานเผื่อเมืองโสโดมและโกโมราไหมถ้ามีสักห้าคนพระองค์ก็จะไม่ทรงทำลายเมืองนั้นเห็นไหมครับดังนั้นถ้าเราสร้างทีมอธิษฐานวิงวอนเพื่อคริสตจักร ของเราจะลุกไปในสงครามฝ่ายวิญญาณได้ดีนะครับเราก็จะช่วยให้การรับใช้ของพี่น้องง่ายขึ้นเพราะว่าเรามีทีมสนับสนุนที่อยู่เบื้องหลัง เรากำลังทำสงครามฝ่ายวิญญาณ ดังนั้นเราจึงต้องมีอาวุธฝ่ายวิญญาณและอาวุธฝ่ายวิญญาณก็คือนักอธิษฐานวิงวอน อย่าทำงานด้วยเท้ามากเกินไปแต่ต้องทำงานด้วยเข่าด้วยอาเมนไหมครับทำงานด้วยเท้ามากเกินไปแต่ไม่ได้ทำงานด้วยเข่าก็คือออกไปประกาศออกไปแจกใบปลิวออกไปเยี่ยมเยียนออกไปแจกบัตรเชิญชวนคนมาจัด สถานที่ประชุมจัดเตรียมงานคริสต์มาสอันนี้เราเรียกว่า ทำงานด้วยเท้าทำงานด้วยมือแต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำงานด้วยเข่า ความรอดของคนจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นจากการที่เราทำงานด้วยเข่าเป็นพื้นฐานก่อนและการทำงานด้วยเท้าและด้วยมือก็จะสนับสนุนเพื่อจะนำคนคนนั้นมาสู่ความรอดอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคริสตจักรที่ได้ฟังมานาจานใหญ่อยู่ตอนนี้อีกสองสัปดาห์ก็จะถึงงานคริสต์มาสแล้วคนจะมาเชื่อในงานคริสต์มาสเขาไม่ได้มาเชื่อโดยบังเอิญแต่เขาจะมาเชื่อเมื่อมีคนอธิษฐานเผื่อ และเราจึงต้องให้สมาชิกของเรานะครับอธิษฐานเผื่อรายชื่อที่เขาตั้งใจว่าอยากจะพามาในงานคริสต์มาสนะครับมีกี่รายชื่อก็ตามให้เขาอธิษฐานเผื่อทุกวันสม่ำเสมออย่างน้อยวันละครั้งก่อนนอนก็อย่างได้เพื่อเตรียมใจของคนเหล่านั้นไว้เมื่อวันที่เข้ามาในงานในวันอาทิตย์ หน้าซึ่งตรงกับวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมเขาก็จะมีโอกาสได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดอาเมนไหมครับ ดังนั้นให้เราอธิษฐานเผื่อนะครับผู้สนใจทุกคนด้วยกันในเวลานี้อาเมนไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขออธิษฐานเผื่อรายชื่อ คนทุกคนของสมาชิกของเรา ที่ได้อธิษฐานเผื่อ เพื่อให้เขาได้รับความรอดในวันคริสต์มาสและทุกๆคริสตจักรของเราก็มีรายชื่อที่ต้องอธิษฐานเผื่อทุกๆวันขอพระเจ้าทรงเคลื่อนใจ คนเหล่านั้น ขอให้เขาเป็นคนที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้วให้เป็นของพระองค์ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกขอพระเจ้าทรงทำงานในใจของเขาขอให้เราไปสร้างความสัมพันธ์กับเขาขอให้เราทำสิ่งที่ดีให้กับเขาขอให้เราช่วยเหลือเป็นพรต่อเขาเพื่อจะนำเขามารู้จักกับพระเจ้าขอคำอธิษฐานของพวกเราทุกๆคนทุกๆวันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่เราจัดงานคริสต์มาสจะเตรียมใจ คนมากมายที่จะมารู้จักกับพระคุณและความรักของพระองค์เรากำลังทำสงครามฝ่ายวิญญาณเราจึงต้องใช้อาวุธฝ่ายวิญญาณนั่นคือการอธิษฐานเราจะไม่ทำงานด้วยเท้าด้วยมืออย่างเดียวจนลืมทำงานด้วยเข่าคือการคุกเข่าลงอธิษฐานกับพระเจ้าขออวยพระพรทุกๆคริสตจักรที่จัดงานคริสต์มาสเขาจะเห็นคนมาเชื่อพระเจ้าอย่างมากมายขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วย พระคัมภีร์ลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของเราและของคนอื่น ถ้าเรามีสิทธิอำนาจเมื่อเราออกคำสั่ง โรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเรา นาทีต่อไปนี้เป็นนาทีแห่งฤทธิเดชนาทีแห่งสิทธิอำนาจนาทีแห่งความเชื่อถ้าท่านเชื่อในสิ่งที่ท่านจะพูดต่อไปนี้ท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อาเมนไหมครับพร้อมไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ ที่เกิดขึ้นในร่างกายของทุกคนที่กำลังฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้เราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บและความผิดปกติในร่างกายทุกอย่างจงออกไปจากร่างกายทุกร่างกายเดี๋ยวนี้อาเมนขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปท่านจะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่านเมนูมานาจารย์ใหญ่เมนูคำเทศนาของผมเมนูคำพยานชีวิตอย่าลืมส่งลิงก์มานาจารย์ใหญ่ให้คนที่ท่านรักและห่วงใยเขาอาจจะอยู่ในที่ที่ไม่มีโบสถ์หรือมีโบสถ์แต่เข้าไปโบสถ์ไม่ได้ไม่มีโอกาสได้ฟังคำเทศนาหรือคำแบ่งปันส่งลิงก์มานาจารย์ใหญ่ไปให้เขากดติดตามทุกๆวันตอนเก้าโมงเช้ายกเว้นวันอาทิตย์ก็จะมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook ของคริสตจักรและถ้าเกิดเขาไม่มีเวลาว่างที่จะมาตอนเก้าโมงเช้าเขาก็สามารถจะเข้ามาชมย้อนหลังได้ใน YouTube พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดป ท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข